สวัสดีครับวันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทํากุญแจรถ Honda City นะครับดอกกุญแจหายหมดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการทําดอกกุญแจขึ้นมาใหม่นะครับครับขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับด้วยเครื่องทํากุญแจระบบอัตโนมัตินะครับจะแก้อาการศึกอาการไขยากให้ลูกค้าด้วยเลยทีเดียวเลยนะครับผมทําดอกเสร็จก็เป็นขั้นตอนการลงทะเบียนกุญแจรีโมทกุญแจระบบอีโมนะครับ หลังจากทําดอกกุญแจดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเมื่อเราเสียกุญแจนะครับบิดออนน้าปัดรถนะครับจะมีไฟสีเขียวกระพริบเตือนมาว่าดอกกุญแจดอกนี้ไม่สามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ระบบอีโมเสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูหลังลงทะเบียนเสร็จนะครับครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนระบบอีโมระบบ รีโมทระบบเดิมแท้ศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบนะครับเมื่อเราบิดกุญแจออนปัดนะครับไฟลูกกุญแจสีเขียวจะดับลงทันทีนะครับสามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับทดสอบระบบรีโมทนะครับล็อกครับกลดล็อกนะครับลูกค้าท่านใดนะครับทำกุญแจรถหายนะครับโทรมาสอบถามได้เลยครับ0 8 2 6์6ปดส 6655บริการทําถึงที่ถึงบ้านรีค่าเดินทางนะครับใช้เวลาทำไม่นานนะครับรอรับได้เลยนะครับ